พี่ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ชั้นไหนก็เลย แบบว่า ถามดูว่าอยู่ชั้นไหนแล้วก็ ทีนี้ต้องแบ่งคนเพราะว่าต้องมีเพื่อนคนหนึ่งอะอยู่ที่หน้าจอแล้วอีกคนหนึ่งอะต้องไปดูที่หน้ากล้องว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
ครับ
อืม ค่ะ
อืม ผมก็เลยเป็นคนไปดู แล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งอะอยู่หน้ากล้อง หน้าจอ พอผมไปดูปุ๊บ
อา
จังหวะที่ไปดูอะก็มีโทรศัพท์โทรมา โทรศัพท์โทรมาแล้วแบบว่าผมก็รับแล้วแบบเพื่อนเพื่อนก็ถามว่าเออตอนนี้อยู่หน้ากล้องหรือเปล่า ผมก็บอกเอออยู่หน้ากล้องเนี่ยตัวนี้เลยตัวที่บอกว่ามีปัญหาเนี่ยตัวที่มี อะไรปัดอยู่หน้ากล้องมาดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ
เออ
ไม่มีอะไรโอเคก็บอกเพื่อนไปตามนี้แล้วก็เพื่อนก็โอ้โอเคๆๆแล้วก็ วางมือถือไป
อุ๊ย
พอเสร็จปุ๊บก็เลยกลับไปที่เดิมแล้วไปคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่า ภาพที่เห็นในกล้องอะคือผมยืนอยู่เฉยๆอะ ยืนแบบยืนจ้องหน้ากล้องอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่มีการเอามือไปล้วงเอาโทรศัพท์มือถืออะไรขึ้นมาคุยด้วยเลย
ค่ะ
อืม
อุ๊ย
อืม
เบลขนลุก
กำลังคิดภาพตามอยู่
นี่คือ
นี่ขนลุกจริงๆนะเนี่ย
เบลขนลุกค่ะ
นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่เพื่อนบอกมาผมก็
<chuckles> โอ๊ย
อ๋อโอเค จบ
โอ๊ย
จบอย่างงั้นเลย
โอ้ครับ อ่ะ
แล้วคือปรากฏว่า ที่เหมือนมีคนเช็ดกล้อง คือ ไม่มี ไม่มีใครยุ่งกับมันเลย
อืม น่าจะเป็นหยากไย่อะครับ
โอ้โฮ อุ๊ย
อยากได้แต่เป็นรูปมือเนี่ยนะ
อุ๊ย มันโอ๊ยตายแล
มันหลอนอยู่
อ้ยาก
ว
นะพี่
ได้รูปมือนี่มันคนละเรื่องแล้ว
หลอนอยู่นะพี่
อุ๊ยแอบหลอน
แล้ว
ร้อนอยู่
อยู่นะคะถ้าเป็นหยากไย่
ใช่ใช่
แต่เป็นรูปมือนี้ คือแอบหลอนอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วสำหรับพี่เอกนะครับพี่เอก